ราวเนี่ยนะเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นวินาทีชีวิตเหมือนกันนะคะเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เรืออับปางอยู่กลางทะเลค่ะแล้วลอยคออยู่ท่ามกลางคลื่นและก็ลมอะค่ะมันจะโหดร้ายเหลือเกินแต่ว่าสุดท้ายก็ช่วยชีวิตกันเอาไว้ได้นะคะ
อืม
คลิปวิดีโอนี้นะคุณผู้ชมถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมานะคะทางเพจ Facebook กองทัพเรือ Royal Thai Navy ค่ะเป็นคลิปวิดีโอนาทีช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุเรืออับปางกลางทะเล
โอ้
ระหว่างที่เรือต่อ272เนี่ยนะคะกำลังลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่ซึ่งมีผู้ประสบภัย เกาะถังนมลอยคออยู่ 4 คนด้วยกันค่ะเกาะถังนมแล้วก็ลอยคอไปกลางทะเลอ่ะคุณ
โอ้โฮ น้องใบตองนี่มันอย่างกับในหนังเลยนะ
เหมือนในหนังอ่ะเหมือนจินตนาการตอนเราดูไททานิกอ่ะ
โอ้แล้วทุกคนต้องแบบพยายามพยุง
เออ
ใช่
ตัวเองช่วยเหลือตัวเอง
เพื่อให้ลอยอยู่ในทะเลให้ปลอดภัยจนกว่าจะมีคนมาเห็นมาช่วยเหลือค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็รีบทำการช่วยเหลือขึ้นมาบนเรือได้อย่างปลอดภัยแล้วนะคะแล้วก็จะมีการทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
อืม
แล้วก็พบว่าคือผู้ประสบภัยเนี่ยมีอาการมือเท้าเปื่อยอะค่ะ
โอ้
เนื่องจากว่าลอยคออยู่ในทะเลนานมาก
ครับ
รวมถึงมีอาการอ่อนล้าแล้วก็เบลอเล็กน้อยด้วยแต่ว่ายังพอสื่อสารได้อยู่นะคะ
เออ
ทางเรือต่อ272เนี่ยค่ะก็นำผู้ประสบภัยไปยังฐานทัพเรือสงขลาโดยให้ล้างตัวก่อน
ครับ
ล้างตัวให้สะอาดล้างจากน้ำเค็มออกค่ะเดี๋ยวมันจะกัดตัวกัดผิวนะคะแล้วก็ให้เปลี่ยนเสื้อผ้าสวมเสื้อผ้าของทหารเรือ
เออ ใช่ เออ
พอขึ้นฝั่งมาก็จะมีแพทย์มาตรวจพร้อมกับให้สวมหน้ากากอนามัยป้องกันด้วยจากนั้นก็นำส่งโรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่2จากการตรวจของแพทย์นะคะผู้ประสบภัยทุกคนปลอดภัยแล้วค่ะ
อืม เออ
แล้วก็เมื่อคลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่กองทัพเรือทุกนายเลยที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ทันท่วงทีมันเป็นวินาทีชีวิตจริงๆมาแล้วมาช่วยแล้วโอ้โหคุณลองคิดสภาพวินาทีที่เขาเห็นคนจะมาช่วย
นี่ ทหารเรือมาแล้ว เออ
อืม
หัวใจมันต้องฟูขึ้นมากหลังจากที่เหนื่อยล้าในการที่ลอยอยู่กลางทะเลแบบไม่มีจุดหมายไม่รู้ว่าจะหมดแรง
ครับ ครับ
เออ
เมื่อไหร่อ่ะ
อย่างที่บอกอะเหมือนในหนังเลย
เหมือนในหนังเลย
ค่ะ
นะ
นะ
อะคุณผู้ชมครับหลายอย่างที่เราต้องฝากเตือนกันเอาไว้แล้วก็